ฟาอันเคยโดนคุณครูยึดเครื่องสำอางตอนมัธยม และคุณครูคนนั้นเพิ่งทักมาขอยืมเงินฟาอันจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ประมาณม สอง รู้จักคอนซีลเลอร์ครั้งแรก สั่งไปในแคตตาล็อกมิสทีนคือเข้าใจคำว่าคอนซีลเลอร์ตอนนั้นอะมันเป็นอะไรใหม่ๆปะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราดูพี่โมเมพาเพลินดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เราน่าจะเป็นคนแรก ๆ ในจังหวัดมั้งที่มีคอนซีลเลอร์ก็เลยภูมิใจอันนี้คือภูมิใจ proud เฉยๆนะ คือช่วงนั้นก็มีรอยคล้ำใต้ตาแล้วก็เลยใช้นะคะ พวกลิปมันอุทัยทิพย์ไม่ต้องพูดถึงเราพกอยู่แล้ว แต่วันนั้นสิ่งที่อาจารย์ยึดไปคือคอนซีลเลอร์จำได้ว่านั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือส่งงานเรียบร้อยเราก็จะคำว่าเราไม่ได้เล่นจนไม่เรียนปะแต่งจนไม่เรียนไม่ใช่อย่างนั้น คือเราส่งงานเสร็จแล้วก็มาเติมคอนซีลเลอร์หน่อยเพราะว่าอะไรใต้ตามันคล้ำเนาะ สรุปโดนยึดไปจ้ะตอนนั้นจำได้เลยว่า ร้องไห้อะแก ร้อยกว่าบาทตอนนั้นอะต้องเก็บเงินวันละยี่สิบที่เป็นค่าขนมอะหลายวันมากๆ รู้สึกเสียใจรู้สึกนอยมากๆในตอนนั้นนะ ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปถามว่ายังนอยไหม ก็ยังนอย และที่พีคที่สุดเลยก็คือ อาจารย์คนนั้นเพิ่ง ทักมาขอยืมเงินฟาอันในตอนที่ฟาอันทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวกับการแต่งหน้าแล้ว แกเข้าใจปะแกเข้าใจคำว่าณวันนั้นอาจารย์เคยปิดช่องทางการแต่งหน้าของเรา แต่ณวันนี้อาจารย์กลับมาขอยืมเงินเรา ซึ่งเงินตรงนั้นมันก็ได้มาจากการแต่งหน้าที่เป็นอาชีพของเรานี่แหละ งงปะ ต้องบอกก่อนว่าฟาอันไม่ได้โทษอาจารย์นะ เราก็มีส่วนผิดแหละที่พกไป ถ้าเป็นทุกคนในตอนนั้นทุกคนจะทำยังไงอะ หรือพวกแกเคยโดนยึดอะไรแปลกๆจากอาจารย์จากอะไรอย่างนี้ปะแต่สุดท้ายแล้วต่อให้อาจารย์ยึดคอนซีลเลอร์ในวันนั้นไปนะคะ ตอนนี้เครื่องสำอางที่บ้านฉันคือเต็มแล้ว เราก็คือ หน้าเต็มเหมือน <laughs> หน้าเต็มกว่าตอนนั้นอีกอะใครเคยโดนยึดอะไรบ้างลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ